ครับผมกลับมา สู่งานคือเก่าแล้วครับผมหลังจากไปเกี่ยวข้าวครับผม นี่ก็มาถึงครับผม ถึงมารดน้ำกกไม้ครับ รดน้ำกกไม้ให้บ้านที่ ดูแลครับผม รดน้ำดอกไม้ต้นไม้ ขับรถมาก็อากาศเย็นอยู่ครับ ตามทางครับผม รถก็บ่ค่อยหลายปานใดดอก หลายแต่รถสิบล้อครับ ก็มา รดหญ้ากกไม้ รดน้ำดอกไม้ต้นไม้ให้ บ้านดูแลครับผม มีเจ้าของบ้านเพิ่น รดไว้ท่าครับกล้วยไม้ครับผมซุ้มกล้วยไม้ ซุ้มกล้วยไม้ต้น นี่ได้ตัดหญ้าบ้านหลังนี้ตัดหญ้าก่อนสิกลับครับผม หญ้าบ่ค่อยมีปานใดครับ มัน ไม้มันคุม เลยตัดไปแล้วครับผม มีต้นมะนาว ถึงเวลาคือครบเดือนมาแล้วเราก็มาทำความสะอาดตัดรอบหมู่บ้านให้เพิ่นครับผม เจ้านายครับ บ่ได้ กลับอาทิตย์หนึ่ง ซุ้มน้ำตกครับ น้ำตก วนถึงรดให้ชุ่มครับผมเพราะว่าช่วงนี้มัน อากาศมันแห้งไวครับ ใส่น้ำเยอะๆใส่น้ำน้อยแป๊บเดียวก็แห้งครับผม ต้นคริสติน่า มาบอกว่ามาถึงที่ทำ ผม หลังจากเราได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็กลับมาสู่งานต่อครับผม เพราะว่า บ่มาเฮ็ดสู่งานก็บ่ได้ ภาระ ยังหลายอยู่ครับ ก็กลับมา ปัจจุบันเนาะเราก็บ่ได้เฮ็ดหยังครับช่วงนี้ อยู่บ้านอยู่ต่างจังหวัดก็บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ทำอิหยัง ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงครับ หม้อข้าวหม้อแกงลิง กล้วยไม้ มีโซนหลังบ้านนำนะครับ ต้นมะลิ ไม้สวยๆครับ ตัวนี้ต้องมาทุกวันครับผมนี่มาทำ รดน้ำกวาดใบไม้ให้ เจ้านายทุกมื้อผม เจ้าของบ้านทุกมื้อ ไม้สวยๆครับ กับบรรยากาศ อากาศยามมื้อเช้าเย็นๆ รดน้ำ ต้นไม้ดอกไม้ครับผม ชบา ไม้สวยๆครับ ตัวนี้ต้องมาทุกวันครับผมนี่มาทำ รดน้ำกวาดใบไม้ให้ เจ้านายทุกมื้อผม เจ้าของบ้านทุกมื้อ ไม้สวยๆครับ กับบรรยากาศ อากาศยามมื้อเช้าเย็นๆ รดน้ำ ต้นไม้ดอกไม้ครับผม ชบา ไปโซนหลังบ้านนะครับ โซนหน้าบ้านเสร็จแล้ว ช่วงนี้ต้องรด เยอะๆครับผมเพราะว่าช่วงหน้าแล้งมัน แห้งไว โซนหลังบ้านครับผม ต้นโมกครับผม โมกนี่ช่วงนี้ใบเขาจะมักร่วงครับ ต้นโมก ช่วงหน้าแล้งไง ต่อไปหันกับต้นนั้นกับต้นคริสติน่าครับ โซนหลังบ้านครับผม ต้นไม้ ไว้หลังบ้าน โป๊ยเซียนดอกสวยๆครับ โป๊ยเซียน ผมมารดน้ำให้ซุมื้อครับผมรดน้ำให้ทุกมื้อเลย ช่วง ช่วงนี้ บ่รดน้ำซุมื้อบ่ได้ครับเพราะว่า ไอ้มัน อากาศมันเย็น แล้วก็เฮ็ดให้หน้าดินมัน แห้งกกไม้สิตายไวครับผม ก็ต้องมารดน้ำให้ซุมื้อ <coughs> ปัดกวาดใบไม้ให้เจ้านายซุมื้อครับผม ถึงเวลาตัดแต่งเราก็ตัดแต่งครับ ไฟเกาหลีครับ ไฟเกาหลีรอบบ้านครับผม ต้นมอน ครับผม คลิปนี้ก็เสร็จแล้วครับผม คลิปรดน้ำต้นไม้ยามมื้อเช้า แล้วก็มาบอกว่า กลับมาทำงานเหมือนเดิมแล้วครับผม มาสู่งานคือเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้แหละครับผม ครับ สวัสดีครับผม